สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับผมอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ อืมมื้อนี้กะ ค่ำๆพี่น้องลุงทองกะได้ลงมาให้มันเนาะหลายมื้อลุงทองบ่ได้ลงมาให้มันเลย นะครับผม มาเบิ่งบานนี้เพิ่นกะ ปงขึ้น ปงขึ้นใหญ่กว่าเก่าพี่น้องนะครับผมหลังจากที่ลุงทองได้มาฉีด พ่นปุ๋ยทางใบให้เพื่อนครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมลุงทองกับบ่ได้เข้ามาอยู่ แปดเก้ามือพี่น้องลุงทองมาเห็นกะอ้าวเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะครับผมบานนี้ ก็คงจะเป็นมืออื่นเนาะพี่น้องลุงทองจังสิได้มาฉีด มาฉีดให้เพื่อนอีกเนาะครับผมเพราะว่า เพิ่นแห้งเพิ่นแห้งเพิ่นแรงแห้งพี่น้องเบิ่งดินขาวจนพรอยู่เนาะ ก็จะให้ให้น้ำเพื่อนบานนี้ให้น้ำพร้อมกับปุ๋ยทางใบล่ะครับผมให้เพื่อนได้กินน้ำเนี่ยเนาะ อืมตกเกิดก็เกิดพี่น้องเนาะครับผมฟังนี่ก็รู้สึกว่าเกิด เกิดค่อนข้างสี ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่พี่น้องนี่ฟังทั้งนี้เนาะฟังไอ้ฟังดินทรายนะครับผมแต่ว่ากระดินแห้งแต่ว่าก็เกิดเนาะครับผม แต่ว่าก็เกิดเพราะว่าเพื่อนดินเป็นดินทรายมีความชื้นเนาะครับผมไอ้ฟังข้างบนเนาะครับผมผลทั้งไอ้ห่มกกไอ้ต้นไม้เนาะครับผมกกบก เนาะครับก็เกิดแน่บ่เกิดแน่พี่น้องเพราะว่าเป็นเป็นดินจอมปลวกเนาะครับผม เป็นดินแข็ง เนาะครับผมเกิดแน่บ่เกิดแน่ นะครับผมหม่องใดมีความชื้นเพิ่นก็เกิดดีพี่น้องอืม ลุงทองก็สิพายางเบิ่งเนาะครับผม มันในเพิ่นมีความชื้นกับเบิ่งห้อยลมเพิ่นเป่าดินพี่น้อง <laughs> ห้อยลมเป่าดินเนาะครับเนาะ นี่มันในเพิ่นมีความชื้นเพิ่นก็เกิดเนาะครับผม หลังต้นก็กำลังจะแตกออกน้อยๆพี่น้องนี่ เนาะครับผม อืม กะเพิ่นก็ฮ้อนเนาะครับพี่น้องวังที่ผ่านมา พ่วมสีหนาวมามือสองมือนี่ก่อนหน้านั้นก็โอ้ยฮ้อนพี่น้องเบิ่งหมากะเล่นเนาะครับผมมุนมืดแล้วพี่น้องเอ้ยแถวนี้ แถวนี้ก็น่าจะบ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะนี่ หรือสิเกิดก็รอเบิ่งอีก <laughs> รอเบิ่งอีกจบเพิ่นเกิดขึ้นเพิ่นก็ใหญ่แล้วครับพี่น้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะครับผมแต่เป็นใบหยิกพี่น้อง มันเนาะครับผมนี่แหละคืออากาศ อากาศบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องนี่จังจังตัวนี้เพิ่นก็ขึ้นยอดแล สวยงามเลยพี่น้องเนาะครับผม นี่หมู่เพิ่นเกิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเกิดก่อน เพิ่นก็ใหญ่ครับผมเพิ่นก็ใหญ่ขึ้น นะครับผมมองได้เพิ่นแห้งเป็นดินโพนแน่เป็นดินจอมปลวกเขาแน่มันแข็งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ทันได้เกิดอยู่ นะครับผมก็คงสิ สิเกิดอยู่เนาะพี่น้องแต่อาจจะเกิดใต้ดินเนาะครับผม อาจจะขึ้นใต้ดินก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าหมาก็เล่นทำมุนมดละพี่น้องเลย นะครับผมนี่ จังตัวนี้เพิ่นก็เกิดอยู่เนาะครับผม อ่า ก็เกิดอยู่เนาะครับ ก็เกิดแน่อยู่ แต่ก็บ่ทันได้หมดฟังนี่เป็นจอมปลวกเลยครับนี่ เป็นพื้นที่ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ก็เกิดบ่หมดเนาะครับผมเกิดอยู่ประมาณจัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นต้นอยู่เนาะครับผมเป็นลำอยู่บ่ทันได้เกิดหมด นี่จังลุงทองแผ่นกล่องให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ครับผมอืม จังจังตัวนี้นี่บ่เกิดแท้แน่นอนเนาะพี่น้องนี่ อืมเพราะว่าปลูกกับปลายลง <laughs> ครับผมปลูกกับปลายลงนี่จังไดก็บ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะเออเอาไม้เหยียบลงไม้ นะครับว่าแต่ว่าดินโลมโลมเลย พี่น้องเอ้ยนี่ลุงทองเอารถไถใหญ่มาไถนี่ดินโลมแห้ง เนาะครับ อู้มันอีเหลืองหน่อยลุงทองครับหล่นใบทิ่มหมดแล้วพี่น้องเหลือแต่ต้นลางทางอยู่นั่นครับผม ลุงทองก็รอผลนี่เลยพี่น้องลุงทองก็จะได้กู้เนาะครับผม กู้เอาไปขายไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เงินใส่เนาะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละครับผมมา รีวิวให้มัน ดินทรายมันลายหนึ่งที่ลุงทองปลูกไว้นี่เนาะ ที่ลุงทองเคยได้ ถ่ายลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผมเอามาเบิ่งมื้อนี้กะเกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะพี่น้องเนาะหม่องใดเพิ่นซุ่มเพิ่นก็เกิดดีครับผม อ่ะก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้แหละครับผม อืมมื้ออื่นก็ก็คงสิได้มาฉีดปุ๋ยทางใบให้เนาะครับผมเพื่อกระตุ้นให้เพิ่นเกิดไวๆเนาะพี่น้อง อ่ะก็ขอสวัสดีส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ